นิทานลุงเต่าวันนี้ขอเสนอเรื่องตัวแรคคูนกับสมบัติลับในถังขยะ กลางคืนเงียบสงบในชานเมือง ตัวแรคคูนตัวหนึ่งชื่อว่ารูน กระโดดลงจากต้นไม้ด้วยดวงตาเป็นประกาย มันค่อยๆย่องไปที่ถังขยะหน้าบ้านหลังหนึ่งอย่างชำนาญ ของมีค่าที่มนุษย์ทิ้งไว้มักจะซ่อนอยู่ในนี้เสมอ รูนคิดในใจขณะปิดฝาถังอย่างเบามือ รูนหยิบถุงขยะออกมา ค้นหาอย่างตื่นเต้น มันเจอเศษขนม มันเจอเศษขนมแครกเกอร์เก่าและกล่องนมเปล่า แต่แล้วสายตาก็สะดุดกับวัตถุชิ้นหนึ่ง สมุดวาดภาพเก่าเล่มหนึ่ง หน้าปกเขียนด้วยลายมือว่า ของหนูมิลลี่ห้ามทิ้ง รูนเปิดสมุดภาพอย่างระวัง ภายในเต็มไปด้วยภาพวาดสีสันสดใส มีรูปครอบครัว บ้าน ต้นไม้ และตัวการ์ตูนน่ารัก แม้ไม่เข้าใจทุกอย่าง แต่มันรู้ว่าสิ่งนี้สำคัญ นี่ไม่ควรถูกทิ้งอยู่ในถังขยะเลย รูนพึมพำ รูนปีนรั้วเข้าไปในบ้านหลังนั้นอีกครั้ง มันแอบดูผ่านหน้าต่าง เห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆกำลังกอดตุ๊กตา หน้าตาเศร้าหมอง เธอกำลังบ่นกับแม่ว่า แม่ หาสมุดวาดภาพไม่เจอ หนูชอบเล่มนั้นที่สุดเลยนะ รูนรีบวิ่งไปวางสมุดไว้ที่ระเบียงหน้าบ้าน และหลบอยู่ในพุ่มไม้ เช้าวันรุ่งขึ้น มิลลี่เปิดประตูออกมา แล้วก็ร้อง เจอแล้ว สมุดของหนู เธอกอดมันแน่น ดวงตาเป็นประกาย แม่ของเธอยิ้ม ส่วนรูนที่แอบดูอยู่ไกลๆ ก็ยิ้มมุมปากอย่างพอใจ คืนนั้น รูนกลับไปคุ้ยถังขยะอีกครั้ง แต่มันไม่มองแค่หาเศษอาหารอีกต่อไป มันมองทุกอย่างอย่างใคร่ครวญ ของที่คนมองว่าไร้ค่า บางทีมันก็มีเรื่องราวซ่อนอยู่ รูนรู้แล้วว่าขยะของบางคนอาจเป็นสมบัติของอีกคนหนึ่ง ของที่ดูไร้ค่ากับบางคนอาจมีคุณค่ากับอีกคน ทุกสิ่งมีเรื่องราว อยู่ที่ว่าใครจะมองเห็นมันในแบบไหน